สัปดาห์นี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของรถยนต์คันนี้ครับ GWM Tank ห้าร้อย Diesel ติดตามมาชมครับ ทัศนวิสัยดีครับ เป็นรถทรงสูงมองไปรอบข้างดี น้ำหนักพวงมาลัยก็ใช้ได้ ไม่ได้เบาจนกระทั่งเกิดอาการเหวอ และไม่ได้หนักจนกระทั่งต้องมาโหนกันแต่อย่างไรนะครับ ดูหน้าตาครับหน้าตาก็ยังดุดันแบบนี้เป็นแท้งห้าร้อยคล้ายๆตัวเดิมอยู่ สัญลักษณ์ตรงนี้แล้วก็กริลหรือว่าซี่กระจังหน้าเนี่ยเป็นแนวนอนทำให้ดูรถกว้าง แล้วก็บึกบึนขึ้น ช่องดักลมเข้าในห้องเครื่องเอ่อตะแกรงใหญ่ๆระบายความร้อนได้ดีลมเข้า วันนี้ผมกำลังทำหน้าที่ขับรถยนต์ Great Wall Tank ห้าร้อย Diesel นะครับ ก็ถือว่าเป็นการกลับมาเปิดตัวอีกครั้งหนึ่งของ Tank ห้าร้อย แต่ว่าวันนี้เขามาใหม่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลแท้ๆ ขนาดความจุ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ซีซี เป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่มีระบบเทอร์โบแปรผันหรือว่า วี จี ที เข้ามาอัดอากาศช่วย กำลังของเครื่องยนต์ก็ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า เมื่อทำงานที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิด สี่ร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร เมื่อทำงานที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย รอบต่อนาที ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ที่ มีอัตราเร่งใช้ได้ครับนะครับ จะว่าไปแล้วอัตราเร่งไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไร แรงม้าระดับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ พี เอส นี่ก็ถือว่าเพียงพอละนะสำหรับการเดินทางโดยปกติทั่วไป ทีนี้พอมาเจอกับช่วงล่างที่เขาเซ็ตปรับมาแบบนุ่มๆเนี่ยเราเลยมีความรู้สึกเหมือนกับว่ามันช้าไปหน่อย จริงๆมันไม่ได้ช้านะครับ กดคันเร่งปุ๊บมันก็ไปละ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้ากับ สี่ร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรทำงานสัมพันธ์กันดีครับกับเกียร์ลูกนี้ถือว่าอัตราทดนี่ไหลลื่นลงตัวทีเดียว ช่วงล่างอย่างที่บอกครับ นุ่มสบาย ทัศนวิสัยดีครับ เป็นรถทรงสูงมองไปรอบข้างดี น้ำหนักพวงมาลัยก็ใช้ได้ ไม่ได้เบาจนกระทั่งเกิดอาการเหวอ และไม่ได้หนักจนกระทั่งต้องมาโหนกันแต่อย่างไรนะครับ น้ำหนักพวงมาลัยเดินทางก็ใช้ได้ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบครับ ขึ้นอยู่กับความชอบเรื่องอย่างนี้ เพราะฉะนั้นก็เลือกดูเอาครับสำหรับ Great Wall Motor GWM Tank ห้าร้อย Diesel สองจุดสี่ ที Ultra โฟร์ Wheel Drive ครับ GWM Tank ห้าร้อย ดีเซล สองจุดสี่ ที Ultra โฟร์ Wheel Drive สนนราคาค่าตัวก็อยู่ที่ประมาณสักหนึ่งล้านหกแสนเศษๆราวๆเนี้ยนะครับ มี สาม รุ่นย่อยครับ คือเป็นขับเคลื่อน สอง ล้อ สอง รุ่น แล้วก็ขับเคลื่อน สี่ ล้อ หนึ่ง รุ่น ตัวนี้เป็นตัวท็อป เป็นแท้งห้าร้อย ดีเซล สองจุดสี่ ที Ultra โฟร์ Wheel Drive ดูหน้าตาครับ หน้าตาก็ยังดุดันแบบเนี้ยเป็นแท้งห้าร้อย คล้ายๆตัวเดิมอยู่ สัญลักษณ์ตรงนี้แล้วก็กริลหรือว่าซี่กระจังหน้าเนี่ยเป็นแนวนอนทำให้ดูรถกว้าง แล้วก็บึกบึนขึ้น ช่องดักลมเข้าในห้องเครื่องเอ่อตะแกรงใหญ่ๆ ระบายความร้อนได้ดีลมเข้า ไฟก็เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ ก็ทำให้มีรูปทรงเป็นสี่เหลี่ยม เข้าใจว่าการออกแบบเนี่ยจะอาศัยรูปทรงเลขาคณิตแบบสี่เหลี่ยม การที่ออกแบบรูปทรงสี่เหลี่ยมมันทำให้ดูดุดัน ดูบึกบึน ในอีกทางหนึ่งเขาก็บอกว่าทำให้มันดูเทอะทะ ก็ขึ้นอยู่กับมุมมองครับไอ้เรื่องอย่างนี้มันเป็นเรื่องของการออกแบบ แต่รถขับเคลื่อนสี่ล้อส่วนใหญ่จะออกมาในแนวนี้แหละสี่เหลี่ยม แล้วก็ดูดูเหมือนใหญ่โตมโหฬารจริงๆ ความยาวทั้งคันเนี่ย สี่พันแปดร้อย กว่ามิลลิเมตร ไม่ได้ยาวอะไรเลย เพียงแต่รูปทรงอย่างที่บอกพอดูแล้วมันเลยทำให้เกิดความรู้สึก นี่ผมยืนพิงอยู่เนี่ยปิดเครื่องยนต์อยู่นะครับ ก็มีอาการกระพือนิดๆตามสไตล์ของเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะกระพือนิดๆ เสียงเครื่องก็ยังมีเสียงนิดหน่อย ไม่ได้ดังอะไรมากมาย ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง แท้งตัวนี้เขาปรับนะครับ ปรับจากตัวเดิมแท้งห้าร้อยตัวเดิมถ้าใครจำได้เนี่ยยางอะไหล่จะห้อยอยู่ด้านท้าย เหมือนรถ โฟร์ wheel drive ในรุ่นเก่าๆ ด้วยแนวคิดว่าเวลาไปสมบุกสมบัน ถ้าต้องเอายางอะไหล่ลงมา ถ้ามันอยู่ใต้ท้องเอาลงยาก เพราะฉะนั้นห้อยไว้ที่ด้านท้ายดีกว่า แต่โลกวันนี้พื้นที่มันจำกัด พอไว้ด้านท้ายเข้าไปจอดก็ต้องมีพื้นที่โอ้โหหน้ามันยืดท้ายมันติดอะไรแบบเนี้ยพอมาเป็นตัวนี้เขาเลยเอายางอะไหล่ไปห้อยที่ใต้ท้องเหมือนเดิม ใครที่สนใจอย่างไรก็ลองขับลองนั่ง แล้วก็อย่างที่บอกครับ พอเป็นรถเนี่ยมันก็ต้องดูเรื่องของบริการหลังการขายของเขามี dealer มาก พอไหมมีอะไรไหมก็ลองตรวจสอบทุกอย่างดู แล้วตัดสินใจเอาครับ